ดูภาพเก่าก่อนตอนเป็นพริตตี้สวยอะแต่ปรากฏว่าป่วยด้วยโรคที่เธอบอกว่าไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันปัจจุบันกลายเป็นแบบนี้
ครับ คนเสื้อแดงเหรอฮะ
ใช่
มันคนละคนเลยนะ
ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเชื่อไหมคะน้ำหนักเหลือแค่สามสิบห้ากิโลกรัม
โอ้ โห
แล้วเดินแทบไม่ไหวต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวทีนี้เธออยากจะขอให้ช่วยหน่อยว่าหาให้หน่อยได้ไหมว่าเธอเป็นโรคอะไรชื่อว่าน้องนิดหน่อยอายุสามสิบเอ็ดปีบ้านอยู่ที่ย่านบางขุนเทียนขาซ้ายมีอาการชาและลีบเดินไม่ได้กลั้นปัสสาวะก็กลั้นไม่อยู่ต้องใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะค่ะน้องนิดหน่อยเล่าว่าเคยเป็นพริตตี้แล้วก็มีรายได้เดือนหนึ่ง
ครับ ครับ
ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทอยู่ตัวคนเดียวมาประมาณหนึ่งปีแล้วเพราะว่าพ่อแม่และปู่เสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันเนื่องจากโรคมะเร็งกลางปีที่แล้วเริ่มมีอาการปวดท้องหนักมากก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกเป็นนิ่วในถุงน้ำดีและทำการผ่าตัดรักษาหลังอาการดีขึ้นไม่นานเองน้ำหนักลดวูบไม่มีเรี่ยวแรงคุณหมอก็บอกไม่ได้ว่าป่วยเป็นอะไร
ครับ